ให้เขากล้องน้ำนะ ให้เขากล้องน้ำนะ อืม ตีนมันเตะหนาแม่
สวัสดีจ้ามากินต้มอึ่งกันดิจ้า
อืมมากินต้มอึ่งกันยั่วๆจ้า เมื่อคืนฝนตกจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพร้อมแขกรับเชิญใครนี่ ใครคะ
พอ
ใครคะพ่อพ่อเหรอคะ แต่ว่ามันเป็นคือ อึ่งสีอันนั้น โอ้ยเหมือน <laughs> กล้องหน่อยโพดพี่น้องเออ
นี่ดิจ้ะ
มันเป็นคือไข่อันนั้นเนี่ยล่ะเด้พี่น้องอีหลีไข่มันเริ่มฟอเนี่ยล่ะ
มันอาตา
โอ้ยเสียใจ อ่ะ
ไม่เสียใจทำไม
เสียใจสิไข่มันเป็นแบบนี้แล้วไข่ไข่แบบนี้มันสิบ่ค่อยแซ่บเด้อพี่น้องอีหลี จริงๆ อืม บ่แซ่บอ่ะ ป๊า ให้เขากล้องน้ำนะ ให้เขากล้องน้ำนะ <laughs>
แม่แม่ไหน
มัน ฝนตกถิ่มช่วง ไปหลายเออมันก็เลยแบบว่าไข่อันเนี้ย โอ้ยเป็นตุโตพี่น้อง เป็นตุกโตเลย อืมตัวนี้ดู ตัวนี้ก็เป็นน่ะ ตัวนี้ซอฟปลาเสือเด่น เดี๋ยวดอกอ่ะ
เสียใจทำไมแม่
มันเออมันไข่ไม่แซ่บอ่ะ มันต้องเหมือนรสที่แล้วที่เราไปไต่เอง ยังแซ่บ อันนี้มันส้มมันแล้วไข่แบบ นี่พี่น้องไข่มันฟอแบบนี้เนาะ เศร้า แต่กองว่าแซ่บปะ
บ่
<laughs> บ่
บ่คือบ่คืออันนั้น
แต่ก่อนบ่กินอึ่งเด้อจ้ะพี่น้องมาอยู่นำสาวปานนี่ละกินอึ่งเป็น <laughs> แล้วก็ไม่แย่งข่อยกินพร้อมแหม <laughs> อืม นิดหน่อยเกิน อืม ตีนมันเตะหนาแม่
แม่หนูเอาขี้ไม่ออก
อืม อืมเอาขี้ไม่ออกเดี๋ยวแม่เอาขี้ออกให้ โอ้เสียใจพี่น้องป้า <laughs> พี่น้องต่อไป อืม เศร้าใจ
บ่คือ
อืม
ไข่
บอมันพอเบิดแล้ว
อืม
พี่น้อง พากันมาหยุมอึ่งเล่นจ้ะ มันบ่แซ่บแต่ว่าเดี๋ยวสาวปลาสิไปเล่มกินโตมันอยู่เสียดายป้าดพี่น้องเบิ่งติเหล่าเสียใจบักคักมีแต่ไข่ฟอๆน่ะ ฟอเบิดสุโตเลย ไข่แบบนี้มันไข่ไม่อร่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้า เอ้าสิเศร้าทายแล้วลูกก็ยังสู้อยู่ <laughs> ผัวก็สู้ลูกก็สู้พอแล้วพอแล้วค่ะหรือจะกิน
จะกิน
เอา <laughs> เอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่สมหวังดังใจเสียใจบักคักบักแน่เนาะอืม ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปากะขอลาไปก่อนนะจ้ะจังไดก็ฝากกด
แค่แล้วจ้ะ
กราบสวัสดีจ้า